สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นหุ้นรายวันของพรุ่งนี้นำมาฝากทุกท่านนะคะ ก่อนจะไปดูไปฟังเดี๋ยวฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ ไม่สนับสนุนสิ่งที่ผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น สนับสนุนสลากของแต่ละประเทศนั้นๆ ให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น สูตรทุกสูตรมีเข้ามีหลุดเสมอ ควรพิจารณาให้มากๆก่อนการลงทุนทุกครั้ง การลงทุนมีความเสี่ยงสูง ใช้วิจารณญาณของตัวเองรับชมรับฟังดูกำลังของตัวเองเป็นหลักด้วยนะคะ ไม่อนุญาตให้วางลิงก์ใดๆใต้คลิป เพราะว่ามันผิดกฎนะคะ ก็หวังว่าทุกคนที่เข้ามาติดตามจะเข้าใจในส่วนนี้เนาะก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ติดตามแล้วก็มาให้กำลังใจคอมเมนต์ทักทายกันนะคะ สูตรของช่องยูมารุมฮักนะUมีเข้ามีหลุด วันไหนหลุดแอดก็ต้องขอโทษขออภัยทุกท่านมากๆนะคะ วันไหนสูตรเข้าดีใจกับทุกคนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าสูตรของวันนี้เป็นไงบ้างเนาะวันนี้นะคะสำหรับลาวสตาร์วันนี้สูตรหลุดเยอะนะคะ หลุดมา2วันที่มาเลิฟเจบอกเมื่อวานนี้ก็หลุดนะคะ หลุดเยอะ วันนี้ก็หลุดเยอะก็ต้องขอโทษขออภัยทุกท่านนะคะ มาดูของพรุ่งนี้นะคะพรุ่งนี้ลาวสตาร์ให้เด่น 24 29 49 36 35 65 924 329 649 536 235 465 5924 2536 3649 เด่น 24 นะคะ มาต่อกันที่มาเลค่ะ มาเลวันนี้เข้าตัวเจาะ 50 นะคะ ตัวเด่นหลุดเจาะได้ 05 ก็ถือว่าสูตรเข้านะคะ มาดูของพรุ่งนี้ค่ะ พรุ่งนี้มาเลให้เด่น 09 08 98 26 25 65 809 208 698 526 025 965 0809 9526 2698 เด่น 09 นะคะ มาต่อกันที่ฮานอย ฮานอยเฉพาะกิจเข้าตัวรอง 5 นะคะ ในสูตรมี 95 ถ้าใครไปวินถึงจะได้นะคะ ถ้าใครรูดก็ต้องรูด 2 ตัวนะคะ เพราะวันนี้สูตรไม่ค่อยดีเนาะนะคะ แต่ก็ถือว่ายังมีตัวเข้าอยู่นะคะ ก็เหมือนฮานอยพิเศษก็เข้าตัวรองเหมือนกันนะคะ ในสูตรก็มี 09 นะคะ แต่มาเริ่มเจจับให้ไม่ได้เนาะ ถ้าไปรูด 2 ตัวหรือวินถึงจะได้ ปกติหลุด VIP หลุดนะคะ อันนี้ก็ต้องขอโทษขออภัยมากๆ เดี๋ยวเรามาดูของพรุ่งนี้ฮานอยเฉพาะกิจนะคะ ให้เด่น 41 47 17 90 92 02 741 947 017 290 492 102 0741 4290 9017 เด่น 41 นะคะ ส่วนฮานอยพิเศษเด่น 51 54 14 90 96 06 451 954 014 690 596 106 0451 5690 9014 เด่น 51 นะคะ มาต่อกันที่ฮานอยปกติค่ะ ฮานอยปกติเด่น 30 31 01 85 82 52 130 831 501 285 382 052 8130 3285 2501 เด่น 30 ตัวเด่นคือ 30 นะคะ ฮานอย VIP ค่ะ เด่น 41 40 10 89 85 95 041 840 910 589 485 195 9041 4589 8910 ตัวเด่นคือ 41 นะคะ ครบแล้วก็ขอให้ทุกคนจับเจอสูตรที่คำนวณเข้า ขอให้สูตรแอดเข้า ขอให้ทุกคนเฮงๆ ปังๆ เจอกันใหม่พรุ่งนี้ วันนี้หลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะ เมืองไทยก็คงตื่นแล้วเนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ